นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ไล่ฝ้ากระจกรถยนต์คืออะไร เปิดทิ้งไว้ได้ไหม ในช่วงหน้าฝนนอกจากปัญหาถนนลื่นแล้ว ยังมีปัญหาฝ้าบนกระจกรถ เจียทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลง เมื่อเกิดฝ้าที่กระจกรถ สามารถเปิดไล่ฝ้ากระจกรถยนต์แก้ปัญหาได้ วิธีแก้นั้นไปรับชมกันได้เลยครับ ฝ้ากระจกรถยนต์เกิดจากการที่อุณหภูมิมีความชื้นภายนอกและภายในรถไม่สัมผัสกัน ฝั่งที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเกิดฝ้าเช่น หากมีฝ้าที่กระจกด้านนอก หมายความว่าอุณหภูมิภายนอกสูงกว่าภายใน หรือถ้าเกิดฝ้าที่กระจก รถด้านในก็แสดงว่าอุณหภูมิภายในสูงกว่าภายนอกนั่นเอง เมื่อเกิดฝ้าที่กระจกรถยนต์สามารถเปิดไล่ฝ้าทิ้งไว้เพื่อแก้ปัญหาได้ ไล่ฝ้ากระจกคืออะไร ไล่ฝ้ากระจกคืออุปกรณ์ที่ทำให้ไอน้ำฝ้าหรือความชื้นระเหยออกไป ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ทำให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนขึ้น โดยจะมีปุ่มไล่ฝ้าทั้งหมด 2 รูปแบบ ประกอบด้วย ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหน้า และปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลัง ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหน้า เมื่อเปิดใช้งานระบบจะดึงอากาศจากภายนอกเข้ามา แล้วเป่าไปที่กระจกกระบังลมหน้า เพื่อปรับอุณหภูมิกระจกทั้งสองฝั่งให้เท่ากัน ลดการเกาะของไอน้ำ ฝ้าและความชื้น ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลัง กระจกหลังจะมีเส้นแนวนอนสีส้ม หรือสีทองแดงอยู่ในกระจก ซึ่งก็คือส่วนของ ขดลวดทองแดงหรือนิกเกิลนั่นเอง เมื่อเปิดไล่ฝ้ากระจกรถยนต์ กระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปที่เส้นลวด ทำให้เกิดความร้อนบนกระจก แล้วไล่ความชื้นฝ้าและไอน้ำบนกระจกให้ระเหยออกไป เปิดไล่ฝ้าทิ้งไว้นานๆส่งผลเสียอะไรหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าฝ้าหรือไอน้ำได้ระเหยออกไปจนหมดแล้ว ควรมีการใช้งานทันที ไม่ว่าจะเป็นระบบไล่ฝ้ากระจกหน้าหรือระบบไล่ฝ้าหลังก็ตาม การเปิดระบบไล่ฝ้าหน้ารถทิ้งไว้ เป็นการนำอากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถ จึงอาจนำฝุ่นควันไอเสียรถยนต์ หรือไวรัสต่างๆเข้ามาด้วย ส่วนการเปิดไล่ฝ้ากระจกหลังไว้นานๆ ความร้อนจากลวดไฟฟ้า อาจทำให้ฟิล์มกรองแสงเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น ร้ายแรงที่สุดคืออาจทำให้กระจกหลังร้าวได้เลย จึงไม่ควรเปิดทิ้งไว้นานเกิน 30 นาที ไล่ฝ้ากระจกรถยนต์ใช้งานไม่ได้ควรทำอย่างไร กรณีที่ระบบไล่ฝ้ากระจกรถใช้งานไม่ได้ สามารถไล่ฝ้าบนกระจกได้ด้วยการเพิ่มหรือลดอุณหภูมิแอร์ให้ใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอก เปิดปุ่มรับอากาศจากภายนอก หรือปรับกระจกลงมาสักเล็กน้อยเพื่อรับอากาศจากภายนอก หากเป็นฝ้าภายในรถให้ใช้ผ้าเช็ดหมาดๆ แต่ถ้าเป็นฝ้าจากภายนอก สามารถฉีดน้ำปัดกระจกไล่ไอน้ำหรือฝ้าออกได้ การเปิดไล่ฝ้าบนกระจกรถจะช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้น เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่มีความเสี่ยงมากกว่าปกติ